จากสถานการณ์แผ่นดินไหวในตุรกีได้สร้างความเสียหายไปทั้งหมด สิบ เมือง ระหว่างพรมแดนของตุรกีและซีเรีย ได้ฆ่าชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเป็นจำนวนมาก ภายหลังจากการเกิดแผ่นดินไหวนะคะ สิ่งก่อสร้างต่างๆกว่า หกพัน แห่งไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยรวมไปถึงห้างสรรพสินค้าหรือแม้กระทั่งศูนย์ราชการต่างๆก็ได้ถูกแผ่นดินไหวกลืนกินลงไปนะคะทำให้ประชาชนตอนนี้ได้รับความเสียหายอย่างมากค่ะและต้องการความช่วยเหลือจากนานาประเทศเป็นอย่างมากนะคะณตอนนี้นะคะมีผู้สูญเสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนี้ สี่พันห้าร้อยสี่สิบสี่ คนนะคะรวมไปถึงแวดวงของวอลเลย์บอลนะคะก็ได้มีการสูญเสียนักกีฬาจำนวนมากนะคะไม่ว่าจะเป็นทีมจากสโมสรต่างๆไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนะคะวันนี้แอดก็เลยได้รวบรวมแล้วก็นำภาพต่างๆเหล่านี้นะคะเพื่อเป็นการไว้อาลัยแด่นักกีฬาผู้สูญนักกีฬาวอลเลย์บอลที่สูญเสียจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะขอแสดงความเสียใจแล้วก็ R I P ต่อนักกีฬาทุกท่านค่ะภายหลังจากเกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะทางสมาคมวอลเลย์บอลของตุรกีนะคะก็ได้รวบรวมสรรพกำลังไม่ว่าจะเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆนะคะรวมไปถึงนักกีฬาในแต่ละทีมแต่ละสโมสรนะคะก็ต่างร่วมแรงร่วมใจกันนะคะเพื่อที่จะไปช่วยเหลือผู้คนที่กำลังได้รับความเดือดร้อนณขณะนี้นะคะ